ค่ะ
บ่ให้ไป
เช้าวันที่วันนี้เราจะไปแข่งฟุตบอลนะคะ
ไม่ให้ไปแม่ไม่เอา
เบ ยบอพนังรถตู้มาสองมือละเด้
เป็น
เมื่อวานเพิ่งกระนางน้ำบอดไปเด้อคุณน่ะ
บ่ให้ไปมา
วันนี้ทีมงานเราพร้อมแล้วนะคะ
พอพอ พอมาพอ
ตา
มา
ตาสิว่าอยากไปขั้นนี้ยังไหนผู้ชายไปขั้นนี้
ไม่หยัง บ่คุณ เงื้อนะ นี่
เพิ่นสิเป็นซีอีโอเนาะเพิ่นก็เลยนั่งหัน
อย่าลืมกันแดดเอ็กซ์
เรากำลังจะไปนะคะไปหลายขั้นอยู่พี่น้องแล้วก็บอสก็ ทำขนมจีนไปด้วยนะคะ ให้ ป้าแจ๋วแม่เด้นะคะแม่ครูแม่พยอมทำขนมจีนไปให้ทีมงานกินด้วยนะคะแล้วก็อยู่นู่นก็น่าจะมีข้าวกล่องมีหลายอย่างอยู่พี่น้องมีน้ำมีอย่างเยอะแยะนะคะแต่ว่าบอสก็ทำให้กินอีกนะคะนี่ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวแล้วนะคะ หอดแล้วพี่น้องฝนตก
นึกออกฮะ
แล้วสนามนะคะ สนามกว้างมาก เอามาหอดก่อนก็มีพี่หมวยแม่ลูกว่ามาถึงก่อนแล้วมา standby เรื่องอาหารนะคะเขามาหอดแล้วมากินของสักก่อนนะแบบกินของ
อ๋อ นี่ฮะ
แล้วก็น้องเยมนะคะพี่สาวน้องไม้นะคะไปมาเตะบอลน้ำเลี้ยมือนี่นะ
งานเลย
นะคะ
อู้ทำหนาว
เย็นยี่ดิ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวบอสก็ตามมานะคะ แม่ก็มานะคะ คุณแม่ทำกับข้าวมาด้วยใช่ไหมคะวันนี้ คุณแม่ทำกับข้าวมาเผื่อ คุณแม่น่ารักมากนะคะเพื่อนเห็นไม่ให้ลูกไผ่เพื่อนพร้อมดี <laughs> น่ารักนะคะ ว่าจะมาใส่ถุงเท้ายาวนะคะน้องไมค์ บอสจะใส่ถุงเท้ายาวนะ
กูถามเนี่ยมึงใส่รองเท้ายาวหรอคะมึงสิเหลือซ้ำใด
<laughs>
นี่กับพ่อละมั้งเนี่ย
ไม่แพ้วจะเอาให้ถุงเท้านั่น
ขามึงสิสั่นได้ลูกเอาอีหลีแม่ด้วยความจริงใจ
ไม่เออนักกีฬาเด้
บอใส่ถุงเท้าหนังสือ คือจังเขาได้ลง
<laughs>
แม่
ตลอดเวลา
บอกแม่ซอยอะไรคะแม่ยา
แล้วก็
ง่วงแม่ไหนจ่าได้นี่
แม่โอกับพ่อลบก็มานะคะพี่หมวยเป็นประตูเหรอ
สรุปใช้เสียงได้ไหมนี่
เออเออเออ
เฮ้ย ซอย14ค่ะ
กำลังจะ
สนุก
เริ่มแล้วนะคะอีกสักครู่
พร้อมตัวเขาสิไปว่อม
บอดแบบเลิศเด้อ
ไปซ้อมเตะลูกด้วย
คุณมากนะคะไลฟ์สดรอบนี้เป็นการไลฟ์สด
เก้าเบอร์เก้า มึงว่าเตะได้ที่เป็นประตูให้เด้อ
ฟุตบอลรอบที่2เป็น EP ที่2ของ
ล่าสุดนะคะแข่งบอลชนะแล้ว บอลแล้วบอกว่าเลยมือนี้นะคะแล้วก็มาร้องเพลงต่อนะคะ นี่ แดนเซอร์ทีมเฮามือนี้ แดนเซอร์ทีมเฮาไปแม่ ว่าหันนั่นลาดตำนานพี่เอไปแล้วว่าหันนะ มีปีกมีขนพร้อมในด้านพี่เอว่าหันนี่ เออเออเออ เลิศ ก้อยก้อยลิสาเอาสู่เขาก้อย
เอ้าไปเห็นมันถือของ
เออ